ลุคนี้แอบแซบกรุบกริบ “มิว นิษฐา” ปลดกระดุมโชว์พุงน้อยๆท้องสองแล้วแต่แม่ยังสวยเป๊ะไม่เบา เรียกได้ว่าแห่ยินดีกันถ้วนหน้าทั้งเพื่อนพ้องคนบันเทิงและแฟนๆเลยทีเดียว หลังจากที่นางเอกสาว “มิว นิษฐา” ได้ออกมาประกาศข่าวดีผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวว่าได้ตั้งท้องทายาทคนที่สองแล้ว “เบนซ์ ปุณยาพร” นุ่งทูพีซสีหวานแววสาดความแซ่บให้ส่องเต็มเต็มตา เฮลั่น “ก้อย-ตูน” เฉลยแล้วทายาทคนที่สองได้ลูกสาวจ้า “แอน สิเรียม” โชโนบราวาวุ่นใจกับกระดุมจะติดหรือไม่ติดดี ล่าสุด วันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก “มิว นิษฐา” ก็ได้เผยภาพสวยปนหวานหลังจากที่ควงแขน ไฮโซเซนทาราพุชคูหาเปรมกิจไปเกาหลี แถมงานนี้ยังมีช็อตปลดกระดุมเม็ดล่างอวดท้องนูนน้อยๆได้แฟนๆได้เห็นอีกด้วย แน่นอนว่าเจอกับช็อตสวยเปล่งปลั่งดีต่อใจไปหมดทุกมุมอย่างนี้ทางด้านแฟนๆ ต่างก็พร้อมใจกันข้ามกดไกและคอมเมนต์ชมกันสนั่น ขณะเดียวกันก็มีอีกหลายคนสาดอีโมจิไฟลุกให้กับความแซ่บซ่ากรุบกริบของสาวมิวกันยกใหญ่เลยทีเดียว